อ่ะ
กสทชกันแบนไว้ให้แล้วว่าห้าแปด ห้าแปดห้าศูนย์ถึงห้าเก้าสองห้าให้สำหรับ
อ่า
ไอ ที เอส ไปแล้ว
อ่าฮะ
คือตัวแผนนะมีมีความถี่เรียบร้อย
อันนี้เฉพาะใช้สำหรับรถโดยเฉพาะ
เฉพาะ อย่างนี้เลยแบบนี้เลยใช่ครับอ่าใช่ที่เหลือ
อ่าอย่างเดียวเลย ใช้จริงใช้จริงก็ได้ใช่ไหม
ใช้ ตอนนี้ยังใช้ไม่ได้เพราะว่ามันมีแค่สเปกตรัมที่บอกว่าแผนเนี่ยเป็นแผนใช้สำหรับบริการนี้ service นี้
อ่าอ่า
แต่ว่าถ้าจะมีการอนุญาตอ่ะมันจะต้องออกเรื่องของประกาศอีกอันหนึ่งว่าเฮ้ยแบนความเนี้ยถ้าจะใช้ใน เอ เอส ต้องผ่านมาตรฐานอะไรบ้างที่รองรับอืมไออุปกรณ์ที่นำเข้ามันต้องมีอุปกรณ์เออต้องผ่านมาตรฐานอะไรอีก มันก็ต้องมีประกาศลูกเพราะฉะนั้นตอนเราขณะเนี้ยถ้าจะไม่มีหลักเกณฑ์พวกเนี้ยมันก็เหมือนกับว่ามีแค่ความถี่เตรียมไว้ถึงเป็นที่มาว่าทำไมเขาถึงต้องขอเป็น
อ่า
sandbox ไว้ก่อน อ่าเพราะว่ามันยังไม่ไม่มีหลักเกณฑ์เรื่องการอนุมัติโดยตรง
อ่า อันนี้ก็คือใช้ได้ปัจจุบันนี้คือใช้ได้เฉพาะในการ
เฉพาะที่แซน
เอ่อพูดตรงๆวิจัยและพัฒนาแล้วก็การทดสอบ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
ก็ถ้าผลผลจากตรงเนี้ยอ่าส่งผลแล้วมันน่า เป็นน่าพอใจมีไม่น่าพอใจแหละแต่นั้นมันก็ต้องมานั่งคุยกับสนขพวกขนส่งทั้งหลายว่าแล้วมาตรฐานอันเนี้ยเขาจะเลือกที่จะไปทางไหนมันจะได้ไปด้วยกันได้
เออ เออ
แต่นั้นเราค่อยมานั่งทำหลักเกณฑ์กันอีกที
แล้วคิดว่าต่อไปคลื่นมันพอไหมถ้าในอนาคตต้องมีการใช้จริง
พอครับพอพอเพราะว่าจริงๆไอ้พวกเนี้ยมันไม่ได้มันมันจำนวนคลื่น bandwidth เนี่ยมันไม่ได้เหมือนพวกมือถือพวก cellular ที่ต้องใช้ bandwidth เยอะๆมันแค่ส่งสัญญาณ
อืมอืม แล้วต่อไปสมมติคือยังไม่ค่อยเข้าใจขั้นตอนนิดนึงว่าถ้าสมมติเรามีรถ คนที่จะเป็นเจ้าของรถคือต้องมาขอใบอนุญาตถูกไหมในการใช้คลื่นไม่ใช่
ไม่สิ ไม่ใช่มันจะกลายเป็นมันจะกลายเป็น unlicensed band
ใครจะต้องเป็นใครใครจะต้องเป็นเจ้าของ
มันจะถ้า concept อย่างเงี้ยมันจะกลายเป็น unlicensed band ไปเลยก็เหมือนขึ้น Wi-Fi
อ๋ออ๋อก็คือใช้ฟรีอ๋อโอเค
ใช่ครับอ่าแต่ว่าแน่นอนอุปกรณ์ที่นำเข้ามาเนี่ยอย่างรถรถทุกวันนี้ที่เขาบอกว่ามันมี ไอ อาร์ เอส รถไซส์อ่ะ อาร์ เอส ยู เนี่ยมันมันมันมาอยู่แล้วบางรุ่นแต่ว่าเขาต้องเอาถอดออกเพราะว่าคลื่นความถี่เนี่ยมันไม่ไม่ไม่อนุญาตให้ใช้ในประเทศไทย
อ่า อ่า อ๋อ
เขาเลยต้องถอดไอ้ อาร์ เอส ยู ออกแต่ถ้าเราอนุญาตทำแผนเรามีหลักเกณฑ์ทุกอย่างแล้วอะแล้วก็ตกลงกับสนขได้แล้วว่าตกลงมาตรฐานจะวิ่งทางไหน
อ่าอ่า เออ อืม
รถทั้งหลายที่เข้ามามี อาร์ เอส ยู อ่ะมันก็ใช้พร้อมใช้งาน
อ่า
ที่เหลือก็คือ infrastructure อย่างที่ท่านผู้ว่าการทางการพิเศษบอก ถ้าเขาติดตั้งตัว อาร์ เอส ยู ไว้ตามถนนเรื่อยๆระบบมันก็พร้อมใช้งานเลย
อ่า อืมเป็นการพูดง่ายๆคือใช้ฟรีอ่ะ
ใช่ครับ